สำหรับเอ็มบีดซึ่งเกิดที่แคเมรูนถือสัญชาติสหรัฐกับฝรั่งเศสอยู่ ทำให้เจ้าตัวสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นให้กับทีมชาติใดใน สาม ประเทศดังกล่าวในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ถึงแม้จะมีรายงานว่าฝรั่งเศสเจ้าภาพของโอลิมปิกปารีสต้องการให้ผู้เล่นวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ไปช่วยทีมชาติทว่าล่าสุด อี เอส พี เอ็น รายงานว่าเอ็มบีดตัดสินใจแล้วว่าจะเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐในมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติดังกล่าว โดยสาเหตุที่เอ็มบีดเลือกเล่นให้กับสหรัฐดังกล่าว เนื่องจากเจ้าตัวต้องการกู้ชื่อเสียงของทัพยัดห่วง แดนมะกัน หลังทำผลงานได้น่าผิดหวังสำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาจบในอันดับ สี่ ทั้งนี้นอกจากเอ็มบีดซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงสุดในอาชีพ สามสิบสามจุดหนึ่ง คะแนน สิบจุดสอง รีบาวด์และ สี่จุดสอง แอสซิสต์ต่อเกมจาก หกสิบหก นัดใน เอ็น บี เอ เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ยังมีสโตเฟน เคอรี การ์ดโกลเด้นสเตทวอริเออร์ เลบรอนเจมส์ฟอร์เวิร์ด แอล เอ เลเกอร์ และเควินดูแรนต์ฟอร์เวิร์ดฟีนิกซ์ซันซึ่งสนใจช่วยสหรัฐในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เช่นกัน